เมื่อโลกถูก Tiberium กลืนกิน และ Red Zone กลายเป็นแดนมรณะ GDI ต้องการหน่วยรบพิเศษที่พร้อมจะลุยเข้าไปในพื้นที่อันตรายที่สุด พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญการรบในเขตปนเปื้อน ZOCOM Zone Operations Command กองกำลังย่อยสุดแกร่งของ GDI ใน Command and Conquer ทรี Kane's Wrath ZOCOM คือหน่วยรบที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจาก Tiberium โดยตรง พวกเขาเชี่ยวชาญในการปฏิบัติการใน Yellow Zone และ Red Zone ที่ฝ่ายอื่นนั้นไม่อยากจะย่างกรายเข้าไป ด้วยยุทโธปกรณ์และชุดเกราะพิเศษที่ทนทานต่อสภาพแวดล้อมอันโหดร้าย เอกลักษณ์และความเชี่ยวชาญของ ZOCOM คืออะไร หนึ่ง Zone Trooper กับ Zone Raiders หน่วยรบทหารราบหนัก สวมชุดเกราะ Tiberium Field Suit ที่ป้องกันพิษ Tiberium และสามารถอัปเกรดให้ใช้อาวุธ Sonic Grenade หรือว่า Railguns ได้ พวกเขาคือหัวหอกในการบุกทะลวง Sonic Weaponry Focus เน้นอาวุธ Sonic ZOCOM มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธ Sonic ตั้งแต่ปืน Sonic ของทหารราบ ไปจนถึง Chatterer รถถัง Sonic และ Zone Chatterer เวอร์ชันอัปเกรดที่แรงขึ้นและยิงกว้างขึ้น ZOCOM Orca เครื่องบินออก้ารุ่นพิเศษที่ติดปืน Sonic เหมาะสำหรับการโจมตีสนับสนุน Ceramic Armor ยานเกราะพวกเขาสามารถอัปเกรดให้มีเกราะเซรามิกเพื่อความทนทานต่ออาวุธบางประเภท Tiberium Field Suit Upgrade ทหารราบของพวกเขาสามารถอัปเกรดชุดเกราะให้ทนทานต่อ Tiberium และฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่ออยู่ในพื้นที่ Tiberium ได้ โดยฝ่ายนี้เนี่ยไม่เน้นหุ่นรบชั้นสูง หรือเทคโนโลยีล่องหน พวกเขาจะขาดเทคโนโลยีบางอย่างของทั้ง GDI หลักหรือ Steel Talons กองทัพของ ZOCOM คือส่วนผสมของความทนทาน พลังทำลายจากอาวุธ Sonic และความสามารถในการรบในพื้นที่อันตราย พวกเขาคือหน่วยที่พร้อมจะลุยแหลก เข้าไปในใจกลางสมรภูมิที่เต็มไปด้วย Tiberium เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชอบสไตล์การรบแบบบุกทะลวง และการควบคุมพื้นที่ ด้วยพลังของคลื่นเสียง พวกเขาคือตัวแทนของ GDI สายลุยที่ไม่กลัวความอันตราย และเป็นหนึ่งใน sub-faction ที่มีสไตล์การเล่นที่โดดเด่น และสนุกใน Kane's Wrath